หลังที่ประชุมสอรส.มีมติ 7 ข้อโดยระบุเชื่อมโยงถึงคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนายชวนนท์อินทรโกมารสุดโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาเปิดเผยว่ามติดังกล่าวเป็นการแอบอ้างในนามของผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดเนื่องจากผู้นำเหล่าทัพยังไม่ได้ให้ความเห็นชอบ โดยในวันที่มีการแถลงนั้นมีเพียงผู้แทนเหล่าทัพเข้าร่วมพรรคประชาธิปัตย์จึงขอเรียกร้องผู้นำเหล่าทัพและข้าราชการที่ไม่เห็นด้วยกับสอรส.ออกมาแสดงจุดยืนต่อแถลงการดังกล่าวเพื่อให้แถลงการเป็นโมฆะเพราะหากไม่มีการต่อต้านจะกลายเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับคนเสื้อแดงออกมาใช้ความรุนแรง ส่วนข้าราชการที่ไปมีส่วนร่วมกับแถลงการเช่นนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษต้องรับผิดตามมาตรา 157 รวมทั้งฐานร่วมกันเป็นกบฏ
ที่ได้บ่งชี้ว่า
ซึ่งทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์กำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการฟ้องร้องต่อไป
จะเกิดความรุนแรงและเหตุร้ายขึ้น ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสอรส.โดยเฉพาะการระดมจัดมวลชนให้มีการชุมนุมใหญ่ทั้งของกปปส.และนปช.และกลุ่มอื่นๆ
ขณะที่พลอากาศเอกประจินจั่นตองผู้บัญชาการทหารอากาศระบุว่าการประชุมสอรส.แต่ละครั้งจะมีผู้แทนจากเหล่าทัพตำรวจและข้าราชการเข้าร่วมกันครบแต่ผู้แทนไม่สามารถตกลงใจหรือปฏิเสธเรื่องใดๆได้โดยเฉพาะเรื่องสำคัญซึ่งผู้บัญชาการเหล่าทัพจะหารือให้ได้ข้อสรุปที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันก่อนจะมีมติอย่างหนึ่งอย่างใดสำหรับเรื่องดังกล่าวทางเหล่าทัพยังไม่มีโอกาสหารือกันเป็นเพียงการแจ้งให้ทราบผ่านตัวแทนเหล่าทัพเท่านั้น ขณะเดียวกันก็มีรายงานนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้พบและหารือกับสสพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีรวมทั้งคนใกล้ชิดถึงสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยโดยได้แสดงความเป็นห่วงเพราะคิดว่ามีแนวโน้มจะเกิดความรุนแรงจึงส่งสัญญาณมายังคนเสื้อแดงให้หลีกเลี่ยงการปะทะกับฝ่ายตรงข้ามแต่ให้แสดงพลังเต็มที่ นอกจากนี้พันตำรวจโททักษิณยังประเมินว่ามีโอกาสสูงที่จะเกิดการปฏิวัติภายหลังการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญแต่จะไม่ได้ดำเนินการโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกหากแต่จะมีความพยายามจากอดีตนายพลผู้ทรงอิทธิพลจากบุรพาพยัคฆ์และเครือข่ายที่กำลังหาคนมาปฏิวัติแทน ข้อมูลนี้ยังระบุอ้างอิงด้วยนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณแสดงความรู้สึกสงสารนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีที่ถูกกดดันอย่างหนักพร้อมยืนยันว่าหากคนตระกูลชินวัตรเลิกเล่นการเมืองและทำให้ทุกฝ่ายคืนความยุติธรรมให้ประเทศทำให้ประเทศสงบก็พร้อมดำเนินการ